범생이
เด็กเนิร์ด
엄친딸
ผู้หญิงเพอร์เฟกต์
엄친아
ผู้ชายเพอร์เฟกต์
모솔
ซิง
꼬마
เจ้าหนู
분보
เจ้าอ้วน
바보
ติ๊งต๊อง
허세
ขี้อวด
울보
ขี้แย
겁쟁이
ขี้ขลาด
귀차니즘
ขี้เกียจ
멘붕.
สติหลุด